ก็คือตอนที่สามนะครับแต่ผมไม่ได้ต่อหรอกครับ แต่ผมมาตัวนี้แล้วตัวนี้มันเพิ่งเก้าอยู่ครับ
ไซกะ
อยากเล่นด่านเร็วๆได้สนุกสนุก
ถูกใจเหรอ
เกมนี้มันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นตัวกัน
ที่เกิดของพลังฟ้าไปเพื่ออะไรกันแน่ แกไปใช้เป็นอาวุธก็ไม่ได้นี่นะ ข้าไม่จำเป็นต้องใช้มันสักหน่อยข้าแค่สะสมมันเพื่อเป็นของตกแต่ง
เป็นตัวแล้วนะครับ
พร้อมกับนักล่าที่จะ
มันก็เป็นท่าที่เดิมแต่ว่าคุณน่ะ เล่นหรือยังครับ ไม่เล่นเดี๋ยวจะหมดใจนะครับ
เราพอจะทำไม่ได้
สนุกสนุกครับ
ทำไมวันนี้ไอติมมา
ไอติมมามันก็ดีนะครับ
ไม่ใช่ไอติม
แต่มันก็ไม่ได้จริง
เฮ้ยมันก็เล่นกันเลย
แต่อย่างนั้น
ก็ต้องตีพวกนี้ต้องตีมันต้องตีจุดจูมังกร
พี่ผมไหมครับ เขาชอบผู้เล่น
ช่วยฉันได้เหรอ นี่พวกแก ถ้าเป็นมิตรกับนักละ
น่าจะได้แล้วได้ เจอรี่ ครับ
ไม่มีทางสู้มันได้แน่ เจ็บใจแล้วการอยู่ตรงหน้าแท้ๆเลย
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
โอ้โหขา
หนึ่ง ตอนนี้มันตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันจะโหดนะมันสั่งเคาะแล้วเก่งๆได้ ลูกไฟแล้วนะครับ มันห่วยไหมล่ะครับ ไอ้ตัวลูกไฟนั้นผมจะเวลไปเยอะๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันสนุกเยอะ
ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ
ชุดเกราะที่ซื้อมาใหม่เมื่อกี้ใช้การได้ดีเลยนะ
จริงด้วยจริงด้วย
มีประโยชน์จริงๆด้วยนะ
สิ่งที่ฉันไหน เจ้าหนูนั่นดูว่ามันจะต้องสู้ อย่างมันถูกทางซะแล้วสินะคราวนี้นะ
งานนี้ผมแพ้แน่นอนเลยครับ
เพื่อนที่หาค่าไม่ได้อย่างปาหรือไม่ ท้าต่อสู้เพื่อชี้ชะตาของดราก้อนเพิร์ดกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ต้องติดตามในกระสือต่อไป เขตปีกมังกรไฟ
สนุกนะครับเกมไม่เก่งครับจะไปดูถูกมัน ตายครับ
อร่อยทั่วไทย เหนือก็ลำแต๊แต๊ ใต้ก็อร่อยจังกู้ อีสานก็แซ่บหลาย กลางอร่อยมาก อยู่เมืองไทยที่ไหนก็กิน วันนี้ลำแต๊แต๊ได้แล้วทุกจังหวัดภาคเหนือ ดูร้านอร่อยได้ที่เว็บและแอป ทู ยู อีสานเด็ดทั้งวัน ก็อร่อยทั่วไทยแบบนี้ละครับ
ศูนย์ศูนย์หกรหัสโทรต่างประเทศอันดับหนึ่งคุณภาพพรีเมียมเสียงคมชัดต่อติดง่ายโทรต่างประเทศทุกกดศูนย์ศูนย์หก อัตราค่าโทรสุดคุ้มเริ่มต้นเพียงนาทีละสองบาทห้าสิบสตางค์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเวลาไหนก็ติดต่อธุรกิจได้ทั่วโลกครอบคลุมกว่า สองร้อยสามสิบ ปลายทาง
จะได้อะไรเราไม่รู้กัน
โทรต่างประเทศทุกครั้งกด ศูนย์ศูนย์หก
กี้เกือบไม่รอดนะครับ
อันดับหนึ่งที่ทุกคนไว้ใจโทรถึงกันทั่วโลกคมชัด
อ่าได้มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ